อืมมานะครับท่านผู้ชม โอ้ก็วางใส่ตัวใหม่ตัวนี้หน่อย
ครับตรงนี้
วางแต่ตรงนู้นกินอ่ะ
ท่านท่านผู้ชมบ่อยากนำแล้วนี่
บ่อยากนำหรอกก็กินเองอ่ะ
อืม โอ้หยิบกินแต่หน้ามันก็หมดตัว โอ้ โอ้คักขนาดพี่น้องเออ
นั่นคือคนฉลาด ไปชิมไปลอง
อื
ครั้งหน้าก่อน
ม
มันเป็นยังไงบ้าง <laughs>
อร่อยเกินไป
อร่อยเกินไป
พอเอาน้ำมาสิ พ่อเปิดน้ำหน่อย
เนี่ย
เอาแก้วนี่ รินน้ำให้ลูก โอ้สองมือสองตีนแทนเอาบันเอา
อ่ะ
เปื่อนบันละเอาที่สู้พี่น้อง
น้อง
เช็ดมือเช็ดปากออก
ท้องนะแม่
กินต่อครับพี่น้อง
ค่ะ
วันนี้จะกินหมดกี่ชิ้น กินหมดไหมนะกล่องเนี้ย โอ้กินบ่นี่สิบ่แลนหอดวัด
ยังว่าจริง ลูกก็อยู่พุ่งไป
ฮะ
ผมกินอะไรดู
โอ้ ก็สิย่อยใจเสือเนาะลูกเออ
เบอร์บอ
โอ้โห โอ้โห ข้าทั้งกินทั้งเว้า ข้าคอตายซะเนาะ หน้ามึน <laughs> คักกี่ดอกเด็กหน่อยสมัยนี้พี่น้องเอ้ย อิ่มหรือยังทีเนี้ย
อยาก ไม่เอานี้
ชิ้นใหญ่นะเนี่ย
มาชิ้นไหนก็ได้ชิ้นเล็กชิ้นเล็ก อืม มันต้องอย่างนี้
เหรอ พิซซ่าถาดหนึ่งก็จะหมดแล้วครับ
นี่อร่อย
อร่อยเกินไป โอ้ย
มันอย่างนี้
โอ้ย
มันจะได้แซ่บๆ
กินเหี้ยแท้